เด็กหญิงกานต์ชา หิมารันมาแล้วค่ะ
ธันวรินทร์ก้มทงมาหรือยังลูก มีไม่กี่คนที่ไม่มานะทัศเทพไปไหนอ่ะลูกหายไปไหนอ่ะ
ทีน่าก็ไม่ค่อยได้เข้ามาครู
เออไปไหนอ่ะลูก
ไม่ทราบ
ณัฐธิดาณัฐธิดาคงวัฒนา
เลี้ยงน้องไหมอ่ะครู
ทีน่าน่าจะเลี้ยงน้องอ่ะ
ณัฐธิดา จ้ะณัฐธิดามาหรือยังลูก ใครเข้ามาแจ้งด้วยค่ะ ใครเพิ่งเข้าแจ้งด้วยค่ะ อ่ะพ้นไปห้านาทีแล้ววันนี้เราจะเราจะเรียนกันเรื่อง เรื่องเดิมนะลูกนะอ่า เรามาทักทายอ่ามาทักทายคำอันนี้ก่อนค่ะ อ่า มาทักทาย อ่า คนที่ไม่เปิดกล้องเปิดกล้องค่ะ ฉันทัศน์เปิดธนิฐาสลันพร เกรซชนินาถพลวัฒน์ รัชพล เกิดกฤษน้องเอก ตันจนกอ่ะทีนี้เรามาทักทายอ่า กล่าวคำทักทายของประเทศอ่าสิบประเทศก่อนอ่า
ประเทศไทยก่อนไหมครู <laughs> ประเทศไทยก่อนหรือเปล่าครูประเทศไทย
เดี๋ยวครู อะไร อะไรคะ อ่าประเทศไทยอ่าประเทศไทย
<laughs> สวัสดีครับ
คำว่าอะไรกล่าวทักทายอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัส
สวัสดีครับ
สวัสดี
ดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อันนี้คือคำทักทายของประเทศไทยอ่ะ
<laughs>
สัวสเด อ่าใครรู้บ้างสัวสเดเป็นคำทัก
ประเทศอะไรอ่ะครู
พม่าครู
อ่า
พม่าไหม
ใคร
ไม่พม่าพม่าอันนั้นหรอกเนปิ
ไม่ถูกค่ะ ไม่
อินโดนีเซีย
ดออ๋อไม่ใช่คนละอันกัน
ถูกค่ะ สัวสเดใครรู้บ้างใครรู้บ้างอ่าเร็ว
บรูไน
อ่าบรูไน
บรูไน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถูกค่ะ
เวียดนาม
โอ้ไม่ถูกค่ะ
พม่าเหรอครู
ป้าป้าไม่ถูกค่ะ
อะไรอ่ะ
อินโดนีเซีย
ลงในสระอาเหมือนกันลงในสระอาเหมือนกันสัวสเ
สิงคโปร์
สิงคโป
ด
มาเลเซีย
ร์
เลเซีย
มาเลเซีย
มาเลเซีย
กัมพูชา
อ่ากัมพูชาลงในสระอากัมพูชานะคะสัวสเด
กัมพูชา
ให้เด็กๆลองพูดคำว่าสัวสเดดูสิ
พูชา พู
เออแสดง
เออสัวสเดสัวสเด
ตัวสดี
อ่ะคำทักทายประเทศนี้เด็กๆรู้ดีสบายดี
สวัสดีประเทศไทย
ประเทศไทย
เออ
ครับ
สบายดี
ประเทศไทย
พม่าไม่ใช่
ลาว
อ่าลาวสบายดีประเทศลาวลูกสบายดีเป็นประเทศลาว มิงกะลาบา
มิงกะลาบาประเทศอะไรเนี่ย
ประเทศอะไรเอ่ย
อินเดียแม่ครูอินเดีย
พม่า
ใคร
บรูไน
มีตอบถูกอยู่คนเมื่อกี้
บรูไน
พม่าพม่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครใครคำว่าพม่าเมื่อกี้
อลิสราค่ะ
มิงกะลาบาก็คือพม่านะลูกนะ กูมุสกูมุสกูมุสตา
สิงคโปร์
ไม่ถูกค่ะ
อินโดนีเซีย
บรูไนเหรอครู
ไม่ถูกค่ะ
ฟิลิปปินส์
เวียดนามเหรอครู
อ่าใครตอบใครตอบเมื่อกี้ปินปินอยู่นะ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปิน
ปินอ่า
ฟิลิปปินส์จะได้กรต่อครู
หนีห่าว
เราชื่อประเทศจีนประเทศจีน
และมีประเทศจีนไหม
เวียดนามเวียดนาม
ไม่มีครู
มีไหมประเทศจีนที่เราเรียนนี้
เวียดนามครับ
ไม่ใช่หนีห่าว
ก็ประเทศจีน
ใครใครตอบสิงคโปร์ค่ะหนีห่าวเราซื่อเห็นไหมหนีห่าวไปว่าสวัสดีของสิงคโปร์นะคะอ่ะเรามาดูความสัมพันธ์ของอาเซียนต่อนะลูกนะ นี่เป็นคาบสุดท้าย เพราะว่ามันยาวมันต้องสามคาบนะลูกนะอ่ะวิชาประวัติศาสตร์เสร็จตามไหมอ่ะสมาคมและเศรษฐกิจอาเซียนเป็นความสัมพันธ์ของอาเซียน อาเซียนมีกี่ประเทศแล้วเอ่ย
สิบประเทศ
ประเทศ
ครู
ประเทศอะไรที่ว่า
ประเทศ
อ่าประเทศอะไรที่ว่าบันก่อนที่ตอบกัมพูชาไม่ได้เป็นประเทศที่ก่อตั้งอาเซียนนะคะสมาคมวันนี้เรียนเรื่องสมาคมและเศรษฐกิจอาเซียนนะคะเอามาดูนะคะอืมอันนี้คืออะไรเอ่ย
ธงอาเซียน
อาเซียน
นี่นี่นี่คืออะไรนี่ตรงกลางนี้
รวงข้าว
รวง
อ่ารวงข้าวอ่าหลายคนนะ หลายคนที่ตอบครูมาว่าต้นข้าวไม่ใช่นะลูกนะ เป็นรวงข้าวสิบมัดที่เขามัดรวมกัน หลายคนตอบต้นข้าวนะคะ จริงไหม
จริงไม่จริงครู
ทำไมไม่จริงอ่ะบางคนบางคน
จริง
บางคนอ่าจริงนะลูกนะ จริงนะอ่าเพราะฉะนั้นอ่าตรงกลางนี้เป็นรวงข้าวสีแดงหมายถึงความอะไรแล้ว
ความสามัคคีกัน
จริงเหรอสีแดงหมายถึง
อ๋อไม่ใช่สีแดงหมายถึงเลือดเนื้อ
ความกล้าหาญอ่าสีขาวหมายถึง
ความบริสุทธิ์เหรอครู
ความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินหมายถึง
สีน้ำเงินหมายถึง
อ่า
สันติภาพครู
สันติภาพ
สันติภาพอ่าลืมมาแล้วอ่ะ นี้ ทั้งหมดกี่ประเทศคะลูก
สิบประเทศค่ะ
สิบประเทศ
ไหนหาประเทศไทยให้เจอ
อ่าอยู่ตรงนี้อะครู
ธงชาติไทยอยู่ไหน
ข้างหน้าสุดเลย
อยู่ตรงนี้อะคร
หน้าสุดูมัน
อ่ะ
อันหน้า
หน้าสุด
ข้างๆบรูไนเวียดนาม
ครูอันนี้ใช่
อ่านะคะ อันนี้ประเทศอะไรที่ใส่หมวกแบบนี้
ประเทศอะไร
ประเทศอะไร
ฟิลิปปินส์
ประเทศ
เดี๋ยวเราจะเรียนประเทศนี้ ก็คือสัปดาห์หน้า
บรู
ประเทศอะไรที่ใส่หมวกแบบนี้
บรูไน
ฟิลิปปินส์
บรูไน
ฟิลิปปินส์
นะ
ได้ฟิลิปปินส์ฟิลิป
นะ
ฟิลิปปินส์
ประเทศจีน
เอ๊ะประเทศอะไรนะ
บรูไนเหรอครู
ไม่ใช่
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
ลาว
ไม่ใช่
ฟิลิปปินส์
มาเลเซีย
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เวียดนาม
เออถูกต้องค่ะ ประเทศเวียดนามก็จะสวมหมวกแบบนี้นะคะ เวียดนามนะคะ
ทำไมประเทศปเป็นประเทศวะ
เออประเทศเวียดนาม เอามาดูค่ะ ความสัมพันธ์ของกลุ่มอาเซียน อ่ะวันก่อนเราก็เรียนกันแล้ว วันนี้เราทบทวน อ่ะ ใครจะตอบคนละหนึ่งความสัมพันธ์ค่ะ
เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ไม่มีไม่มีคนตอบเหรอ
ในทาง
อ่าความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทางอะไรบ้างลูก
ในทางเศรษฐกิจไหมอะครู
อ่า ในทางเศรษฐกิจวัฒนธ
วัฒนธรรม
สังคม
เสริมสัน
รรม
เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์และการบริหาร
ครูเสริมสันติภาพ
ค่ะ
ตะวันตอบหมดเลยตะวันตอบเลย
อ่า ตะวันตอบ
ไม่ตอบละ
อ้าวคน
ตะวันเชิญ
ตะวันตอบ
อื่นตอบเลย
ตอบเลย
ในข้อไหนอ่ะ กันนัชชาตะวันตอบในข้อไหนอ่ะ
เมื่อกี้เราตอบข้อหนึ่งแล้ว
อ่า อ่ะใครจะตอบอีก
เอ่อเสริม ครูหนูขอเสริมสันติภาพและความมั่นคงสุคงส่วนภูมิภาคครู
นานครูไม่ใช่
จ้า นั้นวัตถุประสงค์ข้อที่สองอ่ะ ต่อไปใครตอบอีก
เพื่อส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ
โอเคค่ะ เก่งมาก ต่อไป
ส่งเสริมให้ประชาชนอาเซียนมีความเป็นอยู่ที่ดีค่ะ
อ่า คุณภาพชีวิตนะลูกนะ คุณภาพชีวิตทั้งความเป็นอยู่นะคะ คุณภาพชีวิตที่ดี อ่ะ เหมือนเราเนี่ย ถ้าอยู่ใน อ่า บ้านที่สบายสบายก็เรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดี ถ้าอยู่สลัมอยู่แบบมียุงมั่งมีอะไรมั่งเต็มไปหมด
ไม่ดี
อ่า เราเรียกว่าคุณภาพชีวิตที่
สภาพชีวิตไม่ดี
อ่า ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านเราเราต้องทำให้ปลอดโปร่ง อย่าให้มันมืดมันทึบ เพราะว่ายุงมันชอบที่อะไรลูก
ปลูกต้นไม้แล้วครู ว่าผมปลูกต้นไม้ให้มีให้มีอากาศ
ชอบที่
อ่ายุงมันชอบที่มืดมืด
ร่มรื่น
เห็นไหมเวลาเราใส่เสื้อผ้าดำๆเนี่ย ถ้าเราไปอยู่ที่ยุงเยอะยุงจะชอบมาก มันชอบกัดนะคะ อ่ะ
แล้วตรงนี้ด้วยครูในน้ำขังครูในน้ำขัง
ทั้งหมด ความสัมพันธ์ของกลุ่มอาเซียนมีกี่ข้อแล้วอ่ะ
สิบข้อ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ครูเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงจะไม่ได้แล้ว
ไหมอ่ะ
จริงเหรอ
ข้อไหมอ่ะ
เหมือนกัน
อ่า
สามข้อสามข้อ
จริงเหรอ
แปดไหมอ่ะแปดแปดเลย
ข้อ
ฮะ
ไม่รู้จะไม่ได้
สี
ข้
่
อ
อ่าอ่า
เจ็ดไหมอ่ะ
ลืมหมดแล้ว
สี่
เจ็ดข้อหรือ
ครูเจ็ดหรือ
ข้อสี่
เปล่า
แปดอ่ะ
ข้อ
อ่ะทั้งหมดมีกี่ข้อคะ
เจ็ดครูเจ็ดเจ็ด
อ่าเจ็ดอ่า
ครูผมผมลืม
ข้อที่ห้าเพื่ออะไรลูก
เพื่อให้ความช่วย
ให้ความ
เพื่อให้ความ
เหลือ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในรูปแบบ
กัน
ของการฝึกอบรม
ด้านการอะไรให้
ในรูปแบบ
วิจัย
ความช่วยเหลือด้านอะไร
การฝึกอบรม
ด้านการฝึกอบรม
ร่วมส่งเสริมศึกษาด้าน
การฝึกอบรม
วิจัย
เอเชียตะวันตก
และการวิจัย
อ่าการวิจัยนะลูกนะการวิจัยเนี่ยแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีการวิจัยก็คือก็ช่วยเหลือกันนะคะส่งเสริมทางด้านการศึกษา นะคะ ทีนี้ข้อที่หกเพื่ออะไร
เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพของ
อ่าอุตสาหกรรม
ทางเทคนิค
และ
การค้า
การค้าและ
เกษตร การเกษตร
การเกษตรและ
การขนส่ง
การขนส่งและ
ขนส่ง
การคมนาคม
อ่าการคมนาคม เห็นไหมประเทศไทยเราเดี๋ยวนี้มี ถนนหนทางที่ สะดวกสบายเห็นไหมกรุงเทพเขาจะมีถนน เป็น ตัดเส้นนู้นตัดเส้นนี้ถนนลอยฟ้าถนนข้างล่างถนนข้างบนมีรถวิ่งชั้นบนและชั้นล่าง ทันสมัยมากนะคะเนี่ยเป็นความร่วมมือของอาเซียนนะคะ ข้อสุดท้าย อะไรคะลูก
เพื่อส่งเสริมความร่วมมืออาเซียนกับประเทศภายนอก
อ่า นะคะกับประเทศภายนอกที่ไม่ใช่กลุ่มอาเซียนที่ไม่ใช่สิบประเทศนี้นะก็ส่งเสริมร่วมมือกับ ประเทศภายนอกด้วยไม่ใช่เฉพาะสิบประเทศนี้ อ่ะมาดูต่อ อ่าสัญลักษณ์อาเซียน อ่าไหนใครลองอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยสัญลักษณ์อาเซียน วันก่อนหลายคนที่ตอบผิดวันนี้จะได้ตอบถูก อ่ะใครจะใครจะอ่านให้เพื่อนฟังคะใครเสียงดีวันนี้ ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เลยครู
ฮะ ไม่มีคนเสียงดีเลยเหรอ
ครูอ่านตรงไหนครูอ่านตรงไหน
วันนะครูเสียงดี
ใครใครเสียงดีลูก
กัญชยาอุ่นแก้ว
อ่า ไม่เอาแล้วกัญชนาก็ตอบหลายข้อแล้วได้คะแนนไปเยอะแล้ว
ครูอ่านตรงไหนครูอ่านตรงไหน
เนี่ยเนี่ยสัญลักษณ์ของอาเซียนนั้น
อ่านเป็นสีใช่ไหมครูสีอะไรเนี่ยอ่าน
ค่ะตรงไหนก็ได้นะเราอ่านมาเลยที่สัญลักษณ์ของอาเซียน
นะครูให้ผมอ่านเหรอ
ครูหนูอยากอ่าน
อ่า อ่าใครใครว่าหนูอยากอ่านเมื่อกี้
อันนา
อ้าวอันน่าอันน่าอ่านหลายข้อแล้วเจ็บคอหมดแล้ว อ่ะสัญลักษณ์อาเซียนอ่ะครูถามดีกว่า
อยากอ่านคุณตะวันอยากอ่านคุณตะวันอยากอ่าน
อยากอ่าน
ครูถามดีกว่า ขอถามทีละคน
ตะวันอยากอ่าน
ตะวัน
ไม่ให้อ่านแล้ว
ตะวันก็ตอบหลายข้อเลย
ไม่อ่านไม่ให้อ่านแล้วสันติภาพคือสีอะไรอ่ะใครจะตอบ
สันติภาพคือ
สีน้ำ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
อ่ะ
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
สีน้ำเงินครับ
น้ำเงินทีนี้ถามทีละคนนะคนอื่นเนี่ยตอบนะ
อืม
อ่าความบริสุทธิ์คือสีอะไรฉัตรชนัน
สีขาวครูสีขาว
สีขาวครับต้องมีหางเสียงด้วยลูก อ่าสีแดงหมายถึงความอะไร
ใครอะครูใครตอบ
ความกล้าหาญ
อ่าความกล้าหาญ อ้าวกวินธิดา อ่า สี สีสีเหลืองหมายถึงอะไรสีเหลือง
ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ
อ่าความเจริญรุ่งเรืองนะคะสัญลักษณ์อาเซียนเป็นอะไรอ่าน้องกีราวดี
รวงข้าวสีเหลืองสิบมัดค่ะ
อ่ารวงข้าวสีเหลืองวันนี้ตอบถูกนะทุกคนต้องตอบถูกนะคะเป็นรวงข้าวสีเหลืองสิบมัดนะคะ รวมกันเพื่ออะไรเอ่ยอ่ะใครตอบ
ความเจริญครู
เพื่อมิตรภาพและความเป็น
พ่อความเจริญ
น้ำหนึ่งใจเดียวกัน
อ่าเพื่อมิตรภาพเออ
และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
มิตรคือมิตรภาพ
มิตรภาพก็คือทั้งสิบประเทศนี้เป็นมิตรกัน อ่านะคะ อ่าขอทวงงานหน่อยบางคนไม่ส่งครูไม้ที่นะครูเก็บทุกคาบเลยนะคะเก็บ คะแนนทุกคาบเธอไม่ส่งก็ไม่รู้เลย นะคะ ครูรับครูไม่รับผิดชอบเธอนะอ่ามาดู ประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะก่อตั้งมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะ
เพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีต่อกัน
เพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีต่อ
อ่าความ
ระหว่าง
กันระหว่าง
เข้าใ
ประเทศ
ประเทศ
จอ่า
ภูมิภาค
อันดีการระหว่างภูมิภาค และความมั่นคงทางอะไรลูก
ทางการเมือง
มั่นคงทางอะไรอ่าทางการเมือง
เมือง
เดี๋ยวนี้การเมืองของเราที่กรุงเทพเนี่ยเป็นยังไงลูก
ล้มละลายครู
ไม่ดีครูไม่ค่อย
ล้มละลาย
ไม่ดีไม่ดี
เด็กเด็กๆดูข่าวการเมืองไหม
ดูครู
ดูดูบ้าง
แล้วแล้ววันก่อนเนี่ยวันก่อนไอ้บ่าวนั้นมันถือระเบิดยักษ์แล้วมือเป็นยังไงอ่ะลูก
บ้าง
มือ
มือขาด
มือ มือขาด
ขาด
อ่ามือขาดมันไม่ถึงกับขาดแต่ว่า มือเป็นยังไงอ่ะมือแหกหมดเลยตรงนั้นเนี่ยมันยังมีเหลือนิ้วอยู่
ใช่เหรอครู ว้าว
ทีนี้เขาโกหกว่าตำรวจยัดใส่มือเขาที่จริงไม่นะเขาทำเองนะเขาถ่ายย้อนหลังให้ดูก็ว่าเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาใส่ร้ายตำรวจเห็นไหมเขาว่าตำรวจเนี่ยเอาระเบิดเอาเอ่อ
ไม่ดีครูเด็กไม่ดีแบบนั้น
เออเป็นเด็กไม่ดีนะคะเป็นเด็กที่ว่าเป็น
ใส่ไม่ดีเลย
นี่แต่ไม่ดีจริงนะ
เด็กเลี้ยงแกะ
นะใช่ใช่ใช่เด็กที่ไหนดี
เด็กเลี้ยงแกะไหมอ่ะ เป็นเด็กเลี้ยงแกะไหม
ใช่
เด็กเลี้ยงแกะกูเด็กเลี้ยง
อ่ะลูก
เลี้ยง
อ่า
แกะ
แกะเลยครูไอ้ตัวนั้นอะ
เด็กเลี้ยงแกะ เออพูดเอา
เราเลย
ว่าเขาสามารถ
เอาดีเข้าตัวเอาความชั่วให้เพื่อนเออแล้วเขามีกล้องเลยมีกล้องก็พิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยจุดเองจุดเองก็ระเบิดใส่มือตัวเอง
สืบได้แต่ว่า
เห็นไหมแล้วก็ ไอ้รถรถอะไรพาไปส่งโรงพยาบาลนะ
รถพยาบาล
จริงเหรอ รถอะไรพาไปส่งวันนั้น
แล้วลงศพไหมอะครู
ไม่ใช่รถอะไรอ่ะขึ้นรถอะไรไปอ่ะเด็กดูแล้วยังอ่ะ
รถสไลด์เหรอ
อะ ดูแล้วยังอ่ะวันนั้น
รถตำรวจเหรอครู
ไม่ไม่มีรถเครื่องรับจ้างอืมใจดีมากรถเครื่องรับจ้างวันนั้นพาไปโรงพยาบาลเลย
อ๋อเขาพาไปส่ง
ไปตั้งเลือดไหลไปแบบนั้นแน่
อ๋อ
แล้วก็อ่า อีกมือหนึ่งกำมือของตัวเองเอาไว้ ไปถึงโรงพยาบาลเธอคิดว่าเขาจะทำยังไงอะถ้ามือเป็นแบบนั้นลูก
ก็ปฐมพยาบาลแล้วครู
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัดมือครับตัดมือ
อ่ะ อ่าถูกต้องออโต้ ตัดแน่นอนวันนั้นรักษาไม่ได้แล้วลูกต้องตัด
เอ็กครู
ครูเอ็กตอบ
ไป
ไม่ใช่ออโต้ผมไม่ได้ตอบครู
เอ็กหรอครู
ใครอ่ะ
เอ็กครูเอ็กไม่ใช่ออโต้ที
เอ็กเหรออ๋อเอ็กเหรอ เห็นปากของออโต้ทีดูทีคิดว่าออโต้อืมตัดมือเพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นเด็กเนี่ยเราไปร่วมแบบนั้นได้ไหมอะลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ครูไม่ได้
อืมไม่ได้
อาจเกิดเหตุการณ์อันตรายได้
กว่าพ่อแม่จะเลี้ยง ใช่กว่าพ่อแม่จะเลี้ยงเรามาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยนึกกว่าจะโตขึ้นมา แล้วก็ ไปถึงก็เกิดอุบัติเหตุแบบนั้นใครเสียใจที่สุดอะลูก
พ่อแม่
เออพ่อแม่
เออพ่อกับแม่นะเราเราก็รู้สึกเสียใจอะไรแต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ย จะน้ำตาตกในบางครั้งพ่อแม่เวลาเด็กๆทำอะไรที่ว่าไม่ดี พ่อแม่นั่งร้องนะลูกนะเด็กอาจจะไม่เห็นน้ำตาพ่อแม่ก็ได้ แต่ก็เรียกว่าน้ำตาตกในร้องให้น้ำตาไม่ได้ออกมาข้างนอก ก็คือเสียใจ อ่าน้ำตาตกในนะลูกนะดังนั้นเราต้องทำสิ่งที่ดี เห็นไหมวันแม่เราไม่ใช่รักแม่เฉพาะวันแม่อย่างเดียวเราต้อง ต้องไงคะ ต้องไงคะ เราต้อง
รักทุกวัน
รักทุกวันถูกต้องค่ะ
ทำความดีให้พ่อแม่ครับ
เออทำความดีให้พ่อแม่ ไม่มีใครรักเราเท่าพ่อแม่หรอก พ่อแม่รักเราที่สุด คนที่รักเรามากที่สุด เป็นพันคนก็ไม่เท่ากับพ่อแม่รักเราคนเดียวอ่ะพูดพ้นไปเรื่องอื่นแล้วอ่านมาดูต่อค่ะ อ่า ปัจจุบันอาเซียนทั้งหมดมีกี่ประเทศ
สิบประเทศ
สิบประเทศ
อ่าสิบประเทศอ่า ประเทศแรกคือประเทศอะไร
ประเทศอะไร
ประเทศอะไร
กัมพูชา
ไทย
ที่เข้าที่เข้ามาเป็นกลุ่มแรกห้าประเทศนี้มีประเทศอะไรบ้างอาไทย
บรูไน
บรูไน
ไ
จริงเหรอที่เข้ามาเป็นสมาชิก
อเมริกา
ห้าประเทศกลุ่มแรก
ฟิลิปปินส์
นะ
ฟิลิป
ฟิลิปปินส์
มีคนต่ออเมริกากันแต่อเมริกาไม่
อเมริกามันอยู่คนละโซนกันลูก มาเลเซีย
สิงคโปร์
สิงคโปร์
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียนี่คือห้าประเทศแรกนะคะ ที่เป็นสมาชิกที่ก่อตั้งกลุ่มอาเซียน มีห้าประเทศแรก ต่อมา ได้รับสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นอีกกี่ประเทศคะ
ห้าประเทศ
ห้าประเทศคือประเทศอะไรที่รับเพิ่ม
กัมพูชา
บรูไน
เวียดนาม
เวียดนาม
เมียนมา
เมียนมา
ลาว
ลาว
กัมพูชา
อ่าและกัมพูชา ประเทศอะไรเป็นประเทศที่เข้ามาล่าสุดที่เข้ามาหลังเพื่อนนั้น
กัมพูชา
อ่ากัมพูชานะคะ กัมพูชาลูกกัมพูชาเนี่ยเนี่ยเนี่ยกัมพูชาเข้ามาหลังสุดนี่นะลูกนี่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 ไอตัวสีแดงแดงอันนี้ เห็นไหมกัมพูชาเป็นประเทศสมาชิกล่าสุดนะคะแต่ประเทศที่เข้ามาก่อนมีไทยฟิลิปปินส์มาเลเซีย สิงคโปร์อินโดนีเซีย แล้วก็ประเทศห้าประเทศมี ที่เข้ามาหลังคือบรูไนเวียดนามเมียนมาลาวและกัมพูชาเข้ามาหลังสุด นี้ธงชาติของประเทศอะไรคะ
ธงชาติของประเทศมาเลเซีย
มาเลเซียถูกต้อง
ไทย
ไทยแลนด์อ่าถูกต้อง
สิงคโปร์
อ่าสิงคโปร์ถูกต้อง
ลาว
ลาว
ลาวถูกต้อง
อินโดนีเซียค่ะ
อินโดนีเซียถูกต้อง
กัมพูชาค่ะ
อ่า Cambodia หรือกัมพูชาถูกต้อง
บรูไน
อ่าบรูไนถูกต้อง
เวียดนาม